แม่ไม่มีอะไรนั่นน่ะ
มามีของเล่น
แม่เขา
เขาไว้ขายของยินดีต้อนรับ นี่
เออ
ถึงแล้ว โอ้ มีต้นไม้เยอะแยะเลย ซื้อต้นไม้ไปปลูก
นั่นนี่
เป็นงาน
น้องเอ็ดโรงเรียนไม่ใช่เหรอมั้ง
อืมมันเป็นร้อยเอ็ดค่ะลูก
ก็จ้องจองมาเลยนะ
โอ้ มีที่จอดรถไหมเนาะ
มันกล้วย
เหรอ มีที่จอดรถไหมเนาะศูนย์รวมห้องไฟฟ้าครบวงจร
อืม
อันนี้ห้างอะไรนั่นนี่ต้นลืม
เอ
อ๋อ
โรบินสัน
โรบินสันร้อยเอ็ดทุกคน ตามเข้าไปมีที่จอดไหม พาไปย่างเล่น พาคุณยายไปตากแดดจังหน่อย รับโอโซน
วันน่าจูกา
พาคุณยายมาอาบแดดตัวแดดแห้งปะนี่
ถ้ากูไปหานางอยู่บึงผลเบิ่งปลา
เบ้ยอยากไปเบิ่งอยากไปบึงเบิ่งปลาเพิ่นน่ะว่าหลานเจ้าก็สิอยากขี่เป็ดพู้นแหล้ว
แม่
จ้ะ
หนูอยากไปขี้เป็ดแล้วก็เล่นสนามเลยแล้วแล้วก็ไปดูปลาแล้วก็หาให้ปลาด้วย
เหรอ
ใช่
อืมพาคุณยายมาย่างก่อน ยายออกกำลังกาย ต้องไปเดินหาอะไรกินแล้วแหละเพิ่นเขาพากันมาย่างเอ้าทำไมเขามีเสื้อเหมือนสีเหมือนกันเลยเป็นบริษัทไหน มันยังบ่ทันเที่ยงนะหัวจะสิบโมงเอง โอ้มีขายรถด้วยมันเปิดไฟอยู่ในรถในพุ่น
น่าจะที่จอด
อืมน่าจะที่จอด
สู้ไปตรงนี้หมองจอดน้ำมันเปียง
ไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวราธิพาคุณยายมาย่างเล่นเนาะมื้อนี้ อาการดีขึ้นเนาะหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่ ให้ออกมาย่างข้างนอกแหน่อยู่แต่บ้านหลายเดี๋ยวสิทรุดเนาะพี่น้องเนาะ พาคุณยายมาเดินก็ต้นก็กอ พาคุณยายมาย่างซื้อของเนาะพี่น้อง ย่างออกกำลังกาย อันนี้ก็ สายในจักหน่อยประมาณจักสิบโมงแล้วพี่น้องเนี่ย สิบโมงกว่าๆยายเราก็แข็งแรงหลายแล้ว ไหวบ่ล่ะคุณยาย สองบ่าวเพิ่นย่างไปบักไว้หนึ่งพุ่นฮอดพุ่นแล้วพุ่น กับหลานน้อยเพิ่นพูนพี่น้องเห็นไวๆอยู่พุ่น <laughs> เดี๋ยวสิพาคุณยายค่อยๆย่างไปนี่ ออกกำลังกายไปนำ
เอาไปเหี่ยวใส่ไหม
เอ้าห้องน้ำมันอยู่ในห้างพุ่นตัว
อยู่ในใส่
ในห้างพุ่นแล้ว พูนน่ะข้างหน้าเฮาพุ่น ตอนนี้พาคุณยายมาโซนของกินค่ะพี่น้อง ของกินเลยเต็มไปหมดเลย ไหนล่ะ
ใส่ล่ะคือเห็นเขา
พูดยางไปนี่ละนั่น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 
โอ้น่ะ
ของกินเต็มเลย เฮ้ยนี่น่ากินมากเลย ป้ามาเบิ่งของกินเด้อพี่น้องพุ่นนะ โอ้เย็นอยู่ในนี่ อันนี้ก็สิเป็นมหกรรมอาหาร ทะเลของไต้นะส่วนมากก็สิมาจากไต้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง ของกินเยอะมาก เด้อสองหนุ่มเพิ่นสิซื้อหยังแนวกิน บ่ก่อนแล้วมาขนมหวาน ได้หยังสองหนุ่ม เนี่ยอันเนี้ยน่ากิน อันดาว่าหรือว่าเอาอันน้อยๆนี่ อันดาเอาอะไรลูก อ๋ออ้าวโอเค
ไม่มาทำหนูไม่ทันแม่
นะหนูไม่ทันแม่แม่ไม่ทันหนูไม่ใช่หนูไม่ทันแม่หนูเดินนำหน้าแม่ ไปกันนะก่อน
หนูบ่ทันแม่
เออ เพิ่นเพิ่นนั่นแวะ แวะมองแรกคืออาหารหวาน คนสองเบาเพิ่นไปแล้วไอ้ก่อนแล้วมาของหวาน นี่โซนของห้าวพี่น้อง อาหารน่ากินมากเลย จะสิ ไปค่ะพี่น้องสิพายางต่อ อ้าว อยาก อยากกินอะไรพิเศษไหมคะคุณยาย อยากกินนี่หยังบ่
ตัว
อยากกินหยังนี่แหนมเบิ่งนี่เป็นนี่หยังเป็นตาอยากกิน
หาอยู่ว่าทันก่อ
หาเบิ่งหาเบิ่งผลมีกล้วยตากเห็นว่านี่มีกล้วยตากนำอันนี้กล้วยตากกล้วยน้ำว้าตากจากธรรมชาติ บักม่วงนี่นี่นี่บักม่วงกวนเอาบ่ นี่แขวยำบ่ล่ะ
อ่ะ เราฟังกันตัวเรื่อยเสือ
<laughs> นี่แขวยำบ่ล่ะติ <laughs> เอาหามันติดแขวมันล่ะล่ะ
เขาไม่ได้นายเป็นเรื่องน้องของ
ป้าคือน่ากินแต่พุ่น
นี่อะไร
ขนมตาล ป้ามีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ว่าคือเอา
มีแต่ของน่ากินพี่น้อง นี่อันนี้ก็จากเชียงใหม่เชียงราย มีถูกจังหวัดเลย แล้วสิพายางยาวๆไป พาคุณยายออกกำลังกายไปนำ ผ่อนคลายโอ้ได้กินอีหยังหอมๆ คือจังอัน น้ำมันไหม หอมน้ำมันอันนี้ก็สิเป็นโซน เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็สิแวะหาแต่แนวกินหั่นล่ะ <laughs> เอาของแท้ ของแท้จากจากใต้อันนี้
สแกน
อันนี้ก็มีเด้อพี่น้องไปฟังทั้งพี่ อาหารใต้อาหารใต้ โอ้พี่น้องผมไปซื้อแซ่บคัก
มีใช้ปลาทูพริกไทยดำหอมแดง
ไหนไหนไหนชิมชิมชิมน่ากินพี่น้องเอาเอาเอาชิมชิมค่ะ
อร่อยมาก
เออก็เคยกิน
น่ากินมาก
ไส้ปลา
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
มีห้าสิบร้อยถุงใหญ่สองร้อย
อืม
เก็บได้นานเป็นเดือนเหมือนในอเมซอน
อืม
แต่นี่จะเป็นถุง
โอ้แซ่บยังค่ะเลยแซ่บบ้าบ้าจน แซ่บบ้าจนแล้วเหมาขนมหวาน
อะไรอ่ะ
เอาคุณยายชิมเหรอไปคุณยาย
เอายายชิมอยู่
ยายชิมไหมเอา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  เอาหยิบค่ะเอาคุณยายชิมเบิ่งแซ่บด้วยจ้ะ
จ้าแซ่บ
อืมแซ่บอยู่ <laughs> ต้องกินเพิ่นกะสิหลากหลายพี่น้อง
อันนั้นเราใส่ตู้เย็นนะได้ประมาณสามเดือน
กะละแม
ไม่ต้องฟิต
อืม เอาละลองซิมเบิ่งแล้วแซ่บพุ่น
ได้ไหมถุงมันเล็ก แยกนะ
นี่เป็นอาหาร ขนมมาจากใต้เนาะอันนี้คนใต้เพิ่นสิเป็นอันมหกรรมอาหารจากภาคใต้จังซี้ น่ากินอีกแล้ว น่ากินอีกแล้วไอ้ก้อน <laughs> เอาน่ากินอีกแล้วไอ้ก้อนเอา นี่ก็แวะอีกร้านหนึงค่ะพี่น้องนี่นี่ราคาเป็นอยู่นี่นะ น่ากินอีกแล้วเพิ่นนะ น้ำพริกกุ้งไว้อันนี้คือเป็นตาหักแถเบิ่ง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาหักค่ะพี่น้องนี่ ใส่โคกหน่อยเอาปอเอแปะไว้
ซื้อแล้วได้ตำหมากพร้อม
แม่นกินแล้วได้ตำหมากพร้อมอ๋อนี่เพิ่นบ่ได้หาเพิ่นบ่ได้ขายหรอกนี่เพิ่นเอาไว้ให้ให้ชิมนั่นซ้อนเพิ่นเพิ่นมีให้ชิมให้สำหรับชิมเนาะ เราก่อนเราอุดหนุนอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องสิพาหันมาทางพี่ผู้บ่าวขายหยังเนาะ ต้น ผู้บ่าวขายหยังเนาะทางนี้ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกับพี่ผู้บ่าวขายหยังเนาะเพิ่นน่ะ น้ำขายขนมเปี๊ยะเปี๊ยะน่ากิน
อันนี้หวานไหมครับลอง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 ชิมดูนะครับ ลองดูครับถั่วไข่ครับ ถั่วไข่ครับ
เราดูใครแล้วเรา
ร้านนี้ใส่
ตัวใคร
ถั่วไข่ครับพี่ ครับลองดูครับ
ร้านนี้ใส่ทะลัก
อ่าอันนี้อันนี้คือถั่วไข่นะครับ
แถบนี้ก็สิเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะ ใช่ใช่ลาย
แต่ว่ามันต้องมันมีลาย
อืมสวยงาม พูน นั่นก็สิเฮามามื้อนี้ก็สิอั่น สิ่งแรกหรือหลักๆก็ จะเป็น อาหารเนาะค่ะ พี่หนุ่มๆเพิ่นมาปีเดียวพุ่น มาอุดหนุนหยังอีกเนาะ
ชิมน้ำผลไม้ได้นะครับผม
อะโวคาโด ลูกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สนใจอะไรคะ
ไอ้แดงพวกเจ้าอยากกินน้ำปั่น
ฮะ อ๋อไปค่ะเดี๋ยวกินน้ำปั่นมาค่ะมาค่ะ อันดาจะกินน้ำปั่นเอาน้องอันดาอยากกินน้ำปั่น
กินได้ครับ
น้ำปั่นอยากกินน้ำปั่นเอาน้ำอะไรดีคะ
ลองไหม อันนี้น้ำผลไม้สกัด
อ๋อเอาเอาน้องอันดา
อันนี้จะเป็นบีทรูทแอปเปิ้ลมะนาวแครอท
ชิมไหมลูก ชิมไหม
ลองไหม
อ่ะชิมอันนึงค่ะลูก อ้าวอันนี้น้ำอะไรเอ่ยน้องอันดาซิมเนาะพี่น้อง อร่อยไหม เอาน้ำอันนี้ใช่ไหม โอเคเอาอันนี้ปั่นค่ะ
คือมะนาว
อันนี้อัน
อันนี้เลย
อันนี้น้ำอะไรคะนี่
อันนี้จะเป็นบีทรูทแอปเปิลมะนาวแครอทครับผมใช่รวมจ้ะ
อ๋อรวมกันใช่ไหม โอเคเอาอันนี้ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดเดียวสามสิบครับสี่ขวดร้อย
อ่าโอเคค่ะ เอาเอาขวดเดียวแล้วกันให้เด็กค่ะ
เอาขวดเดียวนะ
คุณหนาน้องอันดาอร่อยพี่น้อง คุณยายได้ยัง ได้น้ำอะโวคาโดปั่นอ๋อ ผลไม้เพื่อสุขภาพอ้าวอยากกินน้ำ มาหอดก็อยากกินน้ำเลยพะนะ โอ้แซ่บคักอร่อยไหมคะ
เลยค่ะ
อร่อยค่ะโอ้เบิ่ง มักแท้ๆเลยไอ้น้ำผลไม้นี่ ยังดีๆเด้อค่ะแต่ถือขวดไปน้ำยางไปน้ำกินไปน้ำมันสิหล่มเด้
จ๋า
จ้า หนูซื้อไปนะหนูก็กินไม่หมดนะลูก เดินไปก่อนน้อง เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย
แม่อยากกินไฟใหม่
น้องอันดาอยากกินสายไหมกับพี่น้องยางเลยมาแล้วแต่ว่าบ่ยอม ไม่ยอมหนูจะกินสายไหมต้องพายางกลับคืนไปซื้อแล้วอยู่ไสบุ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปสิพ้อบ่เอ้า พ้อบ่สิพ้อบ่ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะสายไหมอ่ะ เจอแล้วเหรอ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว สี่สิบบาทโอเคค่ะสี่สิบบาท
เอาไฟไหน
เอาเอาสายไหมโอเคเอาค่ะเอาชุดหนึ่ง
อ่ะ
สิบบาท อ้าวได้แล้วสายไหม ได้แล้วดีใจไหม ไปค่ะไปหาคุณยายหาหน้าต้นแล้วได้เราไปแล้วไปทางไหนผู้บัตรเดินกลับเลย อืม ได้แล้วเดินแนบเลย อ้าวยังหาหน้าต้นหน้ากรเพิ่นหาคุณยายอ้าวไปเจอกันไหม อย่าเพิ่งใส่ค่ะลูกมาเอาใส่ถุงก่อนเอาใส่ถุงก่อนไปซื้อลูกชิ้นให้เอาอันดากินไหมแม่ซื้อให้นะ
กิน
กินค่ะโอเค
กินเหรอ
ลูกชิ้นแยก <laughs> อืมให้ลายพี่น้องพามาเบิ่งมันชาชัก เห็นว่าอันดาเขาทำอะไร อ้าวดู ของเบา อร่อยไหมดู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 
วางไปแล้วค่ะ สตรอเบอรี่
อืม
สตรอเบอรี่ก็มากินนะ
ได้เยอะแล้วอยู่ไหนบ้างของหนูอ่ะ อยู่ไหนบ้างของหนู
อยู่กันนะต้น
เออได้เยอะเลยเหรอ
ได้เยอะเลย
โอเค พอหรือยัง พอหรือยัง พอหรือยัง
อะไรนะ
พอหรือยัง
อะไรนะ
พอหรือยัง
อะไร
<laughs> อ้าวอันนี้ของแท้
ค่ะ
ไตปลาแห้ง
เก็บในตู้เย็นไว้ได้หนึ่งเดือนนะคะฟรีซไว้ได้สี่เดือนจ้าสตอไหมคะสดๆเลยนะคะสตอข้าวจากพัทลุงค่ะหวานกรอบมันจ้า สองร้อยจ้าสแกนได้ค่ะ
ปลาสดๆจากใต้ กล่องละร้อยพี่น้องเนี่ยกล่องละร้อยเก็บได้หนึ่งเดือนมาสัตว์ มันคืออะไร เอาเผาเหรอ
แมงดา เอาอะไร
จะไป
ปลาแมงดากุ้งปลาแมงดา
นี่ตัวนี้เด้อพี่น้อง
รับไปครับ
ประมาณนี้ เป็นห่อหมกที่เขาห่อห่อน่ะ
ไปค่ะเลยค่ะ
ก็สีนาแบบประมาณนี้ สามห่อร้อยค่ะพี่น้องเนี่ยเนาะมันเข้า รุดโน้นไปอีกสามห่อร้อย
ผมค่ะ
ตัวนี้เป็นจะแซ่บย่างไปใช้ก็แซ่บ นี่ตัวนี้เป็นจะแซ่บ เบิ่งไอ้ก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งผลของบ้าก่อนย่างพี่น้องเป็นพ่วงไปพุ่น ถ้ามาย่างตลาดล้วนๆเลยคุณยายเวียนหัวหรือมั้งเนี่ยจูงหลานหน่อย คุณยายว่าเมื่อยแล้วว่าซั่น คุณตลาดใหญ่ค่ะพี่น้องมัน ตัวเมืองร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนี่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเฮาพาคุณยายเข้ามาไปพูดยางออกไปซอยผุนยางลาดเป็นยางตรงไปนี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะออกมานี่แหละ ได้หยังอีกบุนี่สองนมนั่นชอบอีกแล้วมันคืออะไรอาหารไก่ไตปลาแห้งเอาเจ้านี่อีก <laughs> ไปค่ะพี่น้องเลาะต่อ เลาะต่อเลาะต่อ ทุเรียนอันนี้ทุเรียนเหรอนะ
เล็กร้อยห้าสิบ
ทุเรียนกวนค่ะพี่น้อง ของเสียจากใจเด้อพี่น้อง
มีก็เล็กอ่ะอันเล็กสองอันร้อยอันใหญ่ร้อยห้าสิบแล้วก็มีแบบก้อนด้วยนะสองร้อยห้าสิบ
เห็นแตะปากจับจับเป็นไหน อร่อย <laughs> บอกก่อนแล้ว ราคากับสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ราคาหยิบจับต้องได้นี่กินได้อันนี้อันนี้ ไปค่ะพี่น้องนี่เขาออกจากตลาดแล้ว พามาเดินเที่ยวไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ ถ้าพี่น้องมา ย่าง เดินตลาดล้วนๆเลยบ่มีหยังนะพี่น้องหาแนวกินพาคุณยายมาออกกำลังกายแต่ว่าตอนนี้คุณยายว่าเมื่อยแล้วปะนะ